แล้วก็ข่าตะไคร้ใส่ลงไป กระเทียม ข่าตะไคร้ พริกสด แล้วก็ใบขะนึง
ใบขะนึงคือใบอะไร เอา บ้านเจ้าเรียก
ขะนึงเด้
บ้านเจ้าเรียกใบอะไร
จำไม่ได้หรอก ลืมแล้ว
ใบขะนึง ลาวอะไรไม่รู้ ใบขะนึงคือ ใบขะนึงนี่เขมรนะ ใบส้มลม เฮ้ย งึดสมอง
ให้มันเดือดก่อนครับ ให้มันสุกจักหน่อย สักหน่อย ใส่น้ำปลา พอ แล้วมันจะหอม เลยใบนี้เข้าไป ให้มันสุก
ปลายังไม่ใส่เลย
ยัง ตัดผัก ยังเลย ใบมันจะนั่นเลยนะ
ใส่ปลาร้าลงไป
หน่อยนึง
ปลาขาวสร้อย ต้มปลาขาวสร้อย ใส่โลด
ใส่ปลาลงไป เรียงให้สวยงาม มันจะได้ไม่เละปลา เดี๋ยวไม่ต้องไปคนนะครับ ปล่อยให้มันสุกก่อน อ่ะ ชิมดู ปลาเลยครับเด้อเนาะ
เออ ปลาขาวสร้อย เสร็จแล้ว
มันเคี่ยวโดนบ่ได้ เคี่ยวโดนมันเละ
เออ สุกแล้ว สุกแล้ว โอเค
ไป
นี่เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เสร็จแล้ว เตรียมจะกินแล้วค่ะ เอา พ่อใหญ่ ทำเสร็จก็กิน เป็นไงดูหน่อยสิ ทำเองกินเอง แซ่บบ่ แซ่บหลาย โอเค มาเด้อ กินข้าวด้วยกันพี่น้อง แซ่บๆ